สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วพัตราค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ ค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไป นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ จะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง พับกลับไปด้านนี้นะสอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นนะคะ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สามนี้นะ สอดลอดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหน้า ด้านหลังแบบนี้นะคะ พับมาด้านหน้านะ เปลี่ยนเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านหลังค่ะ พับมาด้านหน้านะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้องสอดลงในหน้ากลีบแรกนะคะนะ นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ เราจะข้ามนะคะมาสอดแบบนี้ สอดไปในหน้ากลีบแบบนี้นะคะนะ สอดไปในหน้ากลีบแบบนี้ทะลุลงด้านล่างเลยค่ะนี่ค่ะ นะคะก็จะได้แบบนี้ นะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ดอกแก้วพัตราสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ